สวัสดีครับ จรัญฟาร์มเห็ด ขณะนี้ก็เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับ จะมารีวิวดอกเห็ด ปีนี้รู้สึกว่าเห็ด จะก้านดอกใหญ่ เวลาเราไปชั่งกิโลนี้จะมีน้ำหนักดีมากเลยครับ แล้วเห็ดออกดอก ปีนี้ออกดีมากเลย น่าจะเป็นเพราะอากาศ ฝนตกมา 3-4 วันติดแหละ อากาศเย็นฉ่ำดีจังเลย ชุดนี้เพิ่งเปิดนะ นี่ กำลังออกเต็มเลยครับ ก้านดอกใหญ่ ยิ่งก้านดอกใหญ่นี่ก็ เวลาเราขายชั่งกิโลนี่ก็จะมี น้ำหนักดี เก็บดอกต้องเก็บดอกตอนยังสดๆอยู่นะครับ อย่ารอให้เห็ดมันดอกบานเกิน ถ้าดอกบานจัดแล้ว มันจะไม่ค่อยได้น้ำหนัก ชุดนี้ก็พร้อมเปิดแล้ว แต่ผมยังไม่ได้เปิด มีเวลาเปิดเลย นี่ดอกกำลังจะออกเลย ขึ้นเป็นตุ่มๆแล้วฮะ เดี๋ยว เปิดตอนนี้ยุงก็เยอะ เดี๋ยวผม จะเปิดช่วงเช้าๆ นี่ครับ ออกเต็มเลยครับ พร้อมออกแล้ว เปิดได้หมดเลยครับ ก้อนสวยดีจังเลย ทางฟาร์มจรัญฟาร์มเห็ดนี่ก็ขายก้อนเชื้อเห็ดด้วยนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับ มีบริการ ส่งก้อนเห็ดนะครับ ถึงบ้านเลยครับ นี่ครับ ก้อน สมบูรณ์มากเลยครับ นี่ออกมาก้านใหญ่ โอ้ มีน้ำหนักแน่นอนเลย นี่ดอกใหญ่ ก้านดอกใหญ่ดี เดี๋ยวเราลองไปดูอีก โรงเรือนนึงฮะ โรงเรือนนี้นี่ก็ เก็บดอกไปประมาณครึ่งเดือนกว่าแล้วฮะ ยังออกดอกตลอดเลยครับ โรงเรือนนี้เก็บได้ดอกได้ประมาณ 1,500 ก้อน นี่ครับ ก้านดอกใหญ่ดีจังเลย ถ้าก้านดอกเล็กเราก็จะขาย มันจะเบากิโล เวลาการเปิดดอกให้ดอกใหญ่ยังไง มีอยู่ในคลิปที่ผ่านมาที่ผมได้ทำการ บอกไว้ฮะ ยังออกดอกตลอดเลยครับ ช่วงนี้เก็บไปได้ครึ่งเดือนกว่าละ ยังออกดอกตลอดเลย ปีนี้อากาศดี เราทุกก้อนสวยด้วย นะครับก้านดอกใหญ่ๆทั้งนั้นแหละ เวลาเราขายชั่งกิโล ก็จะมีน้ำหนักนะครับเวลา เราส่งก้อนให้ลูกค้าเนี่ยเราจะบอกวิธีการเปิดดอกด้วยครับว่าเปิดดอกยังไง ให้ดอก ใหญ่ให้ก้านดอกใหญ่ นี่ครับยังออกอยู่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ